สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเด่น10หน่วยบนนะคะแบบ5ตัวนะคะ เทียบชน5สูตรนะคะพร้อม ประมวลผลผ่านโปรแกรมนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน5สูตรนะคะแอดลงให้งวดที่แล้วนะคะ สถิติ80งวดขึ้นนะคะให้สมาชิกนะคะ แคปตรงนี้นะคะเอาไปลงอภิโชคได้เลยนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ตัวชนนะคะที่56934นะคะผลรางวัลออกมาที่843นะคะ6เนี่ย5สูตร6ชน4สูตรนะคะแต่ว่าแอดมองว่านะคะ6มีโอกาสที่จะไม่มานะคะแอดก็เลยเอามาเป็นการจับวินให้นะคะก็คือ56934นะคะเสร็จแล้วตัวที่จับวินนะคะ56 59 53 54 96 36 64 39 94แล้วก็34นะคะ10คู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่843นะคะก็เข้ามาชุดนี้นะคะ สูตรที่1นะคะเข้ามาที่3สูตรที่2เข้ามาที่34สูตรที่3เข้ามาที่34สูตรที่4นะคะเข้ามานะคะที่4นะคะแล้วก็สูตรที่5นะคะเข้ามาที่34นะคะเรามาตามต่อนะคะทั้ง5สูตรนะคะ ชุดที่โปรแกรมประมวลผลให้นะคะก็นี่นะคะ ออก843ก็เข้ามานะคะชุดนี้นะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักพันหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง และบวกค่าที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ9บวก6เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก1นะคะเท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2นะคะเราจะได้นะคะ เด่น10หน่วยบนในสูตรที่1นะคะ4 5 6 8 2สูตรที่2นะคะหลักแสนหลักพันร้อยบน2ครั้ง10บน10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 6บวก9เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 0นี้เป็นสูตรนับเรียงตัวนะคะ5 6 7 8 9สูตรที่3เราใช้หลักหมื่น หน่วยล่าง3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่5 6บวก3เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1นะคะเราจะได้เด่น10หน่วยบนในสูตรที่3นะคะ4 5 6 8 1สูตรที่4นะคะเราใช้หลักหมื่นร้อยบน10บน2ครั้ง10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่3 6บวก8เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8นะคะ8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3เราจะได้เด่น10หน่วยบนในสูตรที่4นะคะ8 9 0 2 3สูตรที่5นะคะเราจะใช้หลักแสนหน่วยบน4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4 6บวก2เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9เราจะได้นะคะเด่น10หน่วยบนนะคะในสูตรที่5นะคะ3 4 5 6 9ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะแอปไม่ได้ปริ้นมาให้ใหม่นะคะให้เพื่อนๆค่ะ ลองเอาไปทำย้อนหลังดูนะคะสถิตินะคะ80งวดขึ้นนะคะ แคปไว้นะคะแล้วลองเอาไปทำดูนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนในงวดนี้นะคะ4นะคะ4มี1 2 3 5มี1 2 3 5มี4สูตร6มี1 2 3 6มี4สูตรนะคะ8มี4สูตรนะคะ2มี2สูตร7 9ในงวดนี้เนี่ยจะได้ตัวชนทั้งหมดนะคะ3ตัวนะคะก็คือ5 6นะคะแล้วก็8นะคะ5 6 8นะคะให้เพื่อนเลือกเอานะคะชอบเด่นตัวไหนนะคะเสร็จแล้วแอดจะจับเป็น2กรณีให้นะคะเพราะว่า5กับ6เนี่ยจะอยู่ตรงนี้1 2 1 2 1 2 1 2เนี่ย5กับ6นะคะถ้า5กับ6มานะคะเอา5 6ไปจับนะคะกับตัวนี้นะคะก็จะจับได้ที่58 59 50 52 53 68 69 60 62นะคะและก็63นะคะเสร็จแล้วถ้า8มานะคะ8จะอยู่1 2 3 4นะคะ8มาจับกับ3 4 5 6 9แบบนี้นะคะ83 84 85 86นะคะ89นะคะชุดที่ชนกันก็จะมี68 86แบบนี้นะคะแล้วก็8558แบบนี้นะคะที่ชนกันนะคะอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนะคะเลือกตัดสินใจนะคะถ้ามองนะคะก็จะได้ทั้งหมดนะคะ13คู่ชุดไปกลับนะคะเพราะว่า5885ซ้ำนะคะ6886ซ้ำแบบนี้นะคะ13คู่ชุดนะคะไปกลับในงวดประจำวันที่16ธันวาคมนะคะ2567นะคะเพื่อนๆนะคะชอบ2ตัวบนตัวไหนนะคะลองเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยชุดโปรแกรมประมวลผลนะคะเนี่ยนะคะจาก5สูตรนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะจะมีที่05 06 25 26 35 36 38 48 49 58 59 68 69 89นะคะ14คู่ชุดไปกลับนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าในเด่น10หน่วยบนนะคะตัวที่ชนของเราในงวดนี้นะคะก็คือเด่น10หน่วยบนตัวชนของเราเด่นบนเนี่ยชน3เด่น10หน่วยชนที่2เนาะถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะชนที่2นะคะแอดจะคัดเลือกที่ติด2กับ3ให้นะคะตัวเลขที่ติด2กับ3นะคะให้เป็นตัวเด่นไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะมี25 26 35 36 38นะคะ ส่วนในชุดนี้นะคะที่ติด2กับ3นะคะก็จะมี52 53 62 63 83ชุดน่าจะชุดเดียวกันค่ะ ชุดเดียวกันนะ ชุดเดียวกันนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆเลือกพิจารณานะคะว่าเพื่อนๆคะชอบที่ตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับ เด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน5สูตรนะคะหรือว่าถ้าไม่มั่นใจนะคะว่า <coughs> ตัวที่จับคู่ชุดนะคะจะมานะคะก็เลือกตัวเด่นไป1ตัว5 5 6หรือว่า8นะคะ แต่ว่าถ้าแบบนี้เนี่ยตัวเด่นมันก็จะกระจายนะคะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่จะมาคู่ชุดได้เหมือนกันนะคะในงวดนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆพิจารณานะคะถ้าชอบก็นำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ